สิบสี่ บทสวดมหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตัง เอกังสมยังภควา สักเกสุวิหารติ กาปิลวัตถุสมิงมหาวเน มหัตตาภิกขุสังเคนะ สัทธิงปัญจมัตเตหิ ภิกขุสัตเตหิ สัพเพเหวะอรหันเตหิ ทัสสหิจะโลกธาตุหิ เทวตาเยภุยเยนะ สานิปติตาโหนติภควันตัง ทัสสนายาภิกขุสังฆัญจะ อะถะโขจตุนนัง สุทธาวาสกายิกานัง เทวานังเอตทะโหสิ อยังโขภควา สักเกสุวิหารติ กาปิลวัตถุสมิงมหาวเน มหัตตาภิกขุสังเคนะ สัทธิงปัญจมัตเตหิ ภิกขุสัตเตหิ สัพเพ สัพเพเหวะอรหันเตหิ ทัสสหิจะโลกธาตุหิ เทวตาเยภุยเยนะ สนิปติตาโหนติภควันตัง ทัสสนายะภิกขุสังฆัญจะ ยันนูนะมะยัมปิเยนะภควา เตนุปสังกะเมยามะ อุปสังกมิตวาภควโต สันติเกปัจเจกคาถาภาเสยยามาติ อะถะโขตาเทวตาเสยยถาปินามาภลวาปุริโส สัมมัชชิตังวาพาหังปสาเรยะ ปสาริตังวาพาหังสัมมิเชยยะ เอวะเมวะสุทธาวาเสสุ เทเวสุอันตรหิตาภควโตปุระโตปตุระหังสุ อะถะโขตาเทวตาภควันตัง อภิวาเทตวาเอกะมันตังอัฏฐังสุ เอกะมันตังทิตาโข เอกาเทวตาภควโต สันติเกอิมังคาถังอภาสิ มหาสมโยปวนัสมิง เทวกายาสมาคตา อาคะตัมหะอิมัง ธัมมสมยัง ทักขิตาเยวะอปราชิตะสังคันติ อะถะโขอัปปราเทวตาภควโต สันติเกอิมังคาถังอภาสิ ตัตระภิกขโวสมาทหังสุ จิตตังอัตโนอุชุกะมะกังสุ สารทีวะเนตานิคะเหตวา อินทริยานิรขันติปันทิตาติ อะถะโขอัปปราเทวตาภควโต สันติเกอิมังคาถังอภาสิ เชตวาคีลัง เชตวาปริคัง อินทาคีลัง โอหัจจมเมชา เตจรันติสุทธาวิมลา จักขุมตาสุทันตาสุสูนาคาติ อะถะโขอัปปราเทวตาภควโต สันติเกอิมังคาถังอภาสิ เยเกจิพุทธังสรณังคตาเสนะเตคมิสันติอปายภูมิง ปหายะมนุสังเทหัง เทวกายังปริปุเรสันตีติ อะถะโขภควาภิกขุอามันเตสิ เยภุยเยนะภิกขเวทัสสสุโลกธาตุสุเทวตา สันนิปติตาโหนติตถาคตัง ทัสสนายาภิกขุสังฆัญจะ เยปิเต ภิกขเว อเหสุง อตีตมัฏฐานัง อรหันโต สัมมาสัมพุทธา เตสัมปิ ภควันตานัง เอตปะระมาเยวะ เทวตา สนิปติตา อเหสุง เสยยถาปิ ไมหัง เอตระหิ เยปิเต ภิกขเว ภวิสสันติ อนาคตมัฏฐานัง อรหันโต สัมมาสัมพุทธา เตสัมปิ ภควันตานัง เอตปะระมาเยวะ เทวตา สนิปติตา ภวิสสันติ เสยยถาปิ ไมหัง เอตระหิ อาจิกขิสสามิ ภิกขเว เทวกายานัง นามานิ กิตยิสสามิ ภิกขเว เทวกายานัง นามานิ เทสิสามิ ภิกขเว เทวกายานัง นามานิ ตัง สุณาถะ สาธุกัง มโนสิกโรถะ ภาสิสสามีติ เอวัม ภันเตติโข เต ภิกขุ ภควโต ปัจจัสโสสุง ภควา เอตทโวจะ สิโลกะมนุกัสสามิ ยัตถะภุมมา ตทัสสิตา เยสิตา คิริคัพพลัง ปหิตัตตา สมาหิตา ปุถูสีหาวะสัลลีนา โลมหังสาภิสัมพุโน โอทาตะมนัสสาสุทธา วิปสันนมะนาวิลา ภิญโญปัญจะสเตยัตตวา วะเนกปิละวัฏเว ตะโตอมันตยิสัตถา สาวเกสาสเนระเต เทวกายาอภิกันตา เตวิชานาถะภิกขโว เตจะอตปะมะกะลุง สุตวาพุทธัสสะสาสนัง เตสัมปตุระหุญาณัง อมนุสสานะทัสสนัง อเปเกสตะมัทธขุง สหัสสังอัฏฐสัตตริง สตังเอเกสหัสสานัง อมนุสสานะมัทธสุง อเปเกนันตะมัทธขุง ทิสาสภาพุดาอหุง ตัญจะสัพพังอภิญญายะ ววักขิตวานะจักขุมา ตะโตอมันตยิสัตถา สาวเกสสเนระเต เทวกายาอภิกันตา เตวิชานาถภิกขโว เยโวหังกิตยิสามิ คิราหิอนุปุพโส สัตตสหัสสาวยักขา ภุมมา กปิละวัฏวา อิทิมันโต ชุติมันโต วนะวันโต ยัสสสิโน โมทมานาอภิกามุง ภิกขุนังสมิติงวนัง ชสหัสสาเหมวัตตา ยักขานานัตตวนิโน อิทิมันโต ชุติมันโต วนะวันโต ยัสสสิโน โมทมานาอภิกามุง ภิกขุนังสมิติงวนัง สาตาคิราติสหัสสา ยักขานานัตตวนิโน อิทิมันโต ชุติมันโต วนะวันโต ยัสสสิโน โมทมานาอภิกามุง ภิกขุนังสมิติงวนัง อิเจเตโสรสาสหัสสา ยักขานานัตตวนิโน อิทิมันโต ชุติมันโต วนะวันโต ยัสสสิโน โมทมานาอภิกามุง ภิกขุนังสมิติงวนัง เวสามิตาปัญจสตา ยักขานานัตตะวนิโน อิทิมันโตชุติมันโต วนะวันโต ยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุง ภิกขุนังสมิติงวนัง กุมพิโรราชาคหิโก เวปุลสานิเวสนัง พิญโยนังสตะสหัสสัง ยักขานังปยิรุปาสติ กุมพิโรราชาคหิโก โสปาคะสมิติงวนัง ปุริมันจาทิสังราชา ทตารโถปสาสติ คันทัพพานังอธิปติ มหาราชายสสิโส ปุตตาปิตัสสะภหโว อินทนามามหพลา อิทิมันโตชุติมันโต วนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุง ภิกขุนังสมิติงวนัง ทักขินันจาทิสังราชา วิรุณโหตปะสาสติ กุมพันธานังอธิปติ มหาราชายสสิโส ปุตตาปิตัสสะภหโว อินทนามามหพลา อิทิมันโตชุติมันโต วนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุง ภิกขุนังสมิติงวนัง ปัจฉิมันจาทิสังราชา วิรูปักโขปสาสติ นาคานังอธิปติ มหาราชายสสิโส ปุตตาปิตัสสะภหโว อินทนามามหพลา อิทิมันโตชุติมันโต วนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุง ภิกขุนังสมิติงวนัง อุตตรัญจทิสังราชา กุเวโรตปัสสาสติ ยักขานังอธิปติ มหาราชายสสิโส ปุตตาปิตัสสะภหโว อินทนามามหพลา อิทิมันโตชุติมันโต วนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุง ภิกขุนังสมิติงวนัง ปุริมทิสังทัตตรัตโถ ทักขิเนนาวิรุณหโก ปัจฉิเมนาวิรูปักโข กุเวโรอุตรังทิสัง จัตตารโรเตมหาราชา สมันตาจตุโรทิสา ทัทละมานาอัทังสุวะเนกปิละวัฏเว เตสังมายาวิโนทาสา อาคูวจนิกาสถา มายากุเตนทุเวเตนทุ วิภูจะวิพุโตสห จันทโนกามะเสโทจะ กินนุคันทุนิคันทุจะ ปนาโทโอปะมัญโยจะ เทวสุโตจะมตลิ จิตตเสโนจะคันธโพ นโรราชาชโนสโภ อาคูปัญจสิโขเจวะ ติมพรูสุริยวัชสา เอเตจันเยจราชาโน คันธภาสหราชุภิ โมทมานาอภิกามุง ภิกขุนังสมิติงวนัง อัฏฐาคูนาภาษานาคา เวสาลาสหตัชกา กัมพลสะตราอาคู ปายาคาสหยติภิ ยามุนาทตะรัฐจะ อาคูนาคายสสิโน เอราวัณโนมหานาโค โสปาคะสมิติงวนัง เยนาคะราเชสหสาหรันติ ทิพพาทิชาปักขิวิสุทธจักขู เวหายสาเตวนามัชฌปตา จิตราสุปันนาอิติเตสนามัง อภยันตทานาคะราชานามาสิ สุปันนโตขิมมกาสิพุทโธ สนหาหิวาจาหิอุปหยันตา นาคาสุปันนาสรณมกังสุพุทธัง ชิตาวชิระพเทนะ สมุทังอสุราสิตา ภาตโรวาสาวเสเต อิทิมันโตยสสิโน กาลกัญชามหาพิสมา อสุราธานะเวคสา เวปจิตติสุจิตติจะ ปหาราโทนมุจีสห สตัญจะภริพุตตานัง สัพเพเวโรจนามกา สันนหิตวาภลิงเสนัง ลาหุภัทธมุปาคมุง สมโยธานิมันทันเต ภิกขุนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปฐวีจะ เตโชวาโยตถาคมุง วรุณาวรุณาเทวา โสโมจะยสสาสห เมตตากรุณากายิกา อาคูเทวายสสิโน ทเสเตทัสธากายา สัพเพนาณตะวนิโน อิทิมันโต ชุติมันโต วนะวันโตยสสิโน โมทมานาภิกามุง ภิกขุนังสมิติงวนัง เวนทุจะเทวาสหลีจะ อัสมาจะทุเวยมา จันทสูปนิสาเทวา จันทมาคูปุรคิตา สุริยสูปนิสาเทวา สุริยมาโคปุรคิตา นักขัตตานิปุรคิตวา อาคูมันทะวลาหกา วสูนางวาสโวเสโท สักโกปาคะปุรินทโท ทเสเตทัสธากายา สัพเพนานตะวนิโน อิทิมันโต ชุติมันโต วนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกามุง ภิกขุนังสมิติงวนัง อัฏฐาโคสาภูเทวา ชลมคิสิขาริวะ อริธกาจะโรชาจะ อุมมาปุพพนิพาสิโน วรุณาสหธรรมาจะ อัจจุตาจะอเนชกา สุเรยรุจิราอาคู อาคูวาสวะเนสิโน ทเสเตทัสธากายา สัพเพนานตะวนิโน อิทิมันโต ชุติมันโต วนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกามุง ภิกขุนังสมิติงวนัง สมนามหาสมนา มานิสามนุสุตตมา คิทธาปทุสิกาอาคู อาคูมโนปทุสิกา อัฏฐาคูหารโยเทวา เยจะโลหิตวาสิโน ปรคามหาปรคา อาคูเทวายสัสสิโน ทเสเตทัสธากายา สัพเพนานตะวนิโน อิทิมันโต ชุติมันโต วนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกามุง ภิกขุนังสมิติงวนัง สุกกากรุมหาอรุณา อาคูเวคะนาสาสหะ โอทาตะไคหาปโมกขา อาคูเทวาวิจักขณา สทามตาหารคชา มิสกาจยาสสิโน ธนยังอาคาปชุนโน โยทิสาอภิวัสติ ทเสเตทัสธากายา สัพเพนา นตะวนิโน อิทิมันโต ชุติมันโต วนะวันโต ยสัสสิโน โมทมานาภิกามุง ภิกขุนังสมิติงวนัง เขมิยาตุสิตายามา กัทกาจยาสสิโน สัมพิตกาลามะเศรษฐา โชตินามาจะอาสวา นิมมานรติโนอาคู อถาคูปรนิมิตา ทเสเตทัสธากายา สัพเพนา นตะวนิโน อิทิมันโต ชุติมันโต วนะวันโต ยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุง ภิกขุนังสมิติงวนัง สเถเตเทวะนิกายา สัพเพนา นตะวนิโน นามันวะเยนะ อคัญฉุง เยจันเยสทิสาสหะ ปวุฒชาติมคิรัง โอคตินนะมนาสวัง ทะเขโมคาตรังนาคัง จันทังวะอสิตาปิตัง สุพรัมมาปรมัตโตจะ ปุตตาอิทิมโตสหะ สันนังกุมารโรติโสจะ โสปาคะสมิติงวนัง สหัสสะพัมมะโลกานัง มหาพัมมาภิติทติ อุปปโนชุติมันโต พิสมากายโยยสสิโส ทเสถะอิสราอาคู ปัจเจกวสวัตติโน เตสัญจะมัชโตอาคา หาริโตปริวริโต เตจะสัพเพอภิกันเต สินเทเทเวสพัมมะเก มาระเสนาอภิกามิ ปัสสะกันหัสสะมันทิยัง เอถะคันหัตถะพันธะ ราเคนะพันธะมัทุโว สมันตาปาริวาเรถะ มาโวมุจิทะโกจินัง อิติตัฏฐะมหาเสโน กันหาเสนังอเปสยิ ปณินาตละมหัจจะ สรังกัตตวานาเพระวัง ยะถาปวุสโกเมโค ธนยันโตสวิชุโก ตถาโสปจุทาวติ สังกุโธอสยังวเส ตัญจะสัพพังอภิญญายะ วะวัคคิตวานะจักขุมา ตโตอมันตยิสัทธา สาวเกสสเนระเต มาระเสนาภิกันตา เตวิชานาถภิกขโว เตจะอัตตปะมะกะลุง สุตตวาพุทธัสสะสาสนัง วิตราเคหิปกามุง เนสังโลมัมปิอิชยุง สัพเพวิชิตะสังคามา พยาติตายสสิโน โมทันติสหภูเตหิ สาวกาเตชเนสุตตาติ สิบห้า มงคลจักรวาลใหญ่ สิริฐิติมติเตโช ชยสิทธิมหิทธิ มหาคุณาปริมิตตปุญญาธิการัสสะ สัพพันตรายะ นิวารณสมัทธัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ทวัตติงสมหาปุริสลักขณานุภาเวนะ อสีตยานุพยัญชนานุภานะ อทุตตรสัตต มังคลานุภาเวนะ ฉัพพรรณรังสียานุภาเวนะ เกตุมาลานุภาเวนะ ทัสสะปารมิตานุภาเวนะ ทัสสะอุปปารมิตานุภาเวนะ ทัสสะปรมัตถปารมิตานุภาเวนะ ศีลสมาธิปัญญานุภาเวนะ พุทธานุภาเวนะ ธัมมานุภาเวนะ สังฆานุภาเวนะ เตชานุภาเวนะ อิทธานุภาเวนะ พลานุภาเวนะ เยยธัมมานุภาเวนะ จตุราสีติสหัสสะธัมมักขันธานุภาเวนะ นวโลกุตตรธัมมานุภาเวนะ อัฏฐังคิกมัคคานุภาเวนะ อัฏฐสมาปัตติญานุภาเวนะ ชลภิญญานุภาเวนะ จตุสัจจญาณานุภาเวนะ ทัสสะพลญาณานุภาเวนะ สัพพัญญุตญาณานุภาเวนะ เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขานุภาเวนะ สัพพปริตตานุภาเวนะ รัตนัตตยสรณานุภาเวนะ ตุยหังสัพพโรคะโสกุปัทวะทุกขโทมนัสสุปายาสาวินัสสันตุ สัพพะอันตรายาปิวินัสสันตุ สัพพะสังกัปปาตุยหังสมิชันตุ ทีฆายุตาตุยหังโหตุ สตวัสสะชีเวนะ สมังคิโกโหตุสัพพทา อากาสะปะพะตะวนะภูมิคังคามหาสมุทธา อารักขกา เทวตา สตาตุมเหอนุรักขันตุ ภวตุสัพพมัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะ สัทธาโสถีภวันตุเต ภวตุสัพพมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะ สัทธาโสถีภวันตุเต ภวตุสัพพมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะ สัทธาโสถีภวันตุเต นักขัตตยักขภูตานัง ปาปะคหานิวรณา ปริตตสานุภาเวนะ หันตวาเตสังอุปัทเว นักขัตตยักขภูตานัง ปาปะคหานิวรณา ปริตตสานุภาเวนะ หันตวาเตสังอุปัทเว นักขัตตยักขภูตานัง ปาปะคหานิวรณา ปริตตสานุภาเวนะ หันตวาเตสังอุปัทเว สิบหก ภัทเทกรัตตคาถา อตีตัง นานวาคะเมยะ นะปฏิกังเข อนาคตัง บุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้ว ไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึง ยะทะตีตัมปะหีนันตัง อัปปัตตัญจะอนาคตัง สิ่งใดล่วงไปแล้ว สิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้ว และสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่ถึง ปัจจุปันนัญจะโยธัมมัง ตถะตัตถะวิปัสสติ อสังหิรัง อสังกุปัง ตังวิทธามะนุปรูหะเย ก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบัน ไม่ง่อนแง่น ไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นๆ ได้ บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเนืองๆ ให้ปรุโปร่งเถิด อัชเชวะ กิจจะมาตัปปัง โก ชัญญา มะระณัง สุเว พึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละ ใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่ง นะหิโน สังคะรันเตนะ มหาเสเนนะ มัจจุนา เพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลาย เอวังวิหาริมาตาปิง อะโหรัตตมะตันทิตัง ตังเว ภัทเทกะรัตโตติ สันโต อาจิกขเต มุนีติ พระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้ มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแลว่า ผู้มีราตรีหนึ่งเจริญ ด้วยประการฉะนี้แล สิบเจ็ด อภิณหปัจจเวกขณปาฐะ ชราธัมมัมหิ ชรัง อนะตีตา เรามีความแก่เป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ พยาธิธัมมัมหิ พยาธิง อนะตีตา เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ มรณะธัมมัมหิ มรณัง อนะตีตา เรามีความตายเป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้ สัพเพหิเม ปิเยหิ มนาเปหิ นานาภโว วินาภโว เราจะละเว้นเป็นต่างๆ คือว่า จักต้องได้พลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งสิ้นไป กัมมัสสะกัมหิ กัมมะทายาทา กัมมะโยนิ กัมมะพันธุ กัมมะปะฏิสรณา เรามีกรรมเป็นของของตน มีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นผู้ติดตาม มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ยังกัมมัง กะริสสามิ กัลยาณังวา ปาปะกังวา ตัสสะทายาทา ภวิสสามิ เราจักทำกรรมอันใดไว้ เป็นบุญหรือเป็นบาป เราจักเป็นทายาท คือว่าจักต้องได้รับผลของกรรมนั้นสืบไป เอวังอัมเหหิ อภิณหัง ปัจจเวกขิตัพพัง เราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกวันทุกวันเทอญ